สวัสดีครับ หมอโต้ง BS Clinic Town in Town นะครับ ก็วันนี้อยากจะมาแนะนำตัวยกกระชับนะครับ ที่ใครหลาย ๆ คนกำลังพูดถึงนะครับกำลังเป็นกระแสกันนะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะยกกระชับผิวหนังเราเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้วิธีการผ่าตัดดึงหน้านะครับ แต่ว่าพอผ่าตัดเนี่ยปัญหาก็คือเราจะต้องมีแผลเป็นนะครับ บางคนอาจจะไว้หน้าหูหรือบางคนอาจจะไว้หลังหูนะครับ แต่ยังไงยังไงก็ต้องมีแผลนะครับเขาก็เลยพัฒนาเป็นเครื่องเพื่อไปยกกระชับใต้ผิวเรา โดยที่ไม่ต้องมีแผลผ่าตัดให้เราเห็นนะครับ โดยหลักการเนี่ยง่าย ๆ ก็คือปกติผิวเรามันก็จะประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับ มีทั้งหนังกำพร้า หนังแท้นะครับ ชั้นใต้ผิวหนังนะครับ ไขมันนะครับ แล้วก็จะมีเยื่อบางๆตรงนี้นะครับ เรียกว่าชั้น SMAS นะครับ ตัว SMAS เองเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นผ้าใบที่มันขึงหน้าเราไว้นะครับ พอผ้าใบเนี่ยมันกระชับขึ้นหน้าเราก็จะค่อยๆยกขึ้นนะครับ โดยเครื่องนะครับเราเรียกว่าตัว Ultraformer นะครับ หรือใครอาจจะเคยได้ยินตัวเทคโนโลยีที่ชื่อว่า HIFU กันนะครับ ตัว HIFU เองเนี่ยย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound นะครับ โดยตัว Ultrasound เนี่ยมันจะลงไปโฟกัสในแต่ละชั้นผิวเรานะครับ โดยหลักๆเนี่ยจะเน้นที่ชั้นเยื่อขาวๆเนี่ยที่เรียกว่า SMAS เป็นหลักนะครับ โดย เวลาเราทำเนี่ยเราสามารถเลือกความลึกได้นะครับ โดยเครื่องแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะโฟกัสที่ความลึกที่แตกต่างกันไปนะครับ ข้อดีของตัวที่เราเลือกใช้เนี่ยมันมีทั้ง Micro Focus Ultrasound แล้วก็ Macro Focus Ultrasound ซึ่งเป็น signature เลยที่เครื่องอื่นไม่มีนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกความลึกที่หลากหลายได้ทั้ง ผิวชั้นบนนะครับ 1.5 มิล 2 มิลนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่าง 3 มิล 4.5 มิลนะครับ โดยบางคนที่มีปัญหาเรื่อง double chin ก็คือคาง 2 ชั้นนะครับ หรือเหนียงที่เราเรียกว่าเหนียงนะครับ สามารถลงได้ลึกถึง 6 มิลนะครับ แล้วก็สามารถปรับความลึกให้มากกว่านั้นสำหรับยิงสลายไขมันในส่วนอื่นๆของร่างกายได้ด้วยนะครับ ข้อดีของตัวเครื่องนี้ก็คือทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นผลเลยนะครับถึง 30-50%นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ 2 สัปดาห์ 1 เดือน 2 เดือนไปเรื่อยๆจนถึง 6 เดือนนะครับ พบว่าผลยังดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ยผลสามารถอยู่ได้ถึง 1 ปีถึง 1 ปีครึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากทำเสร็จเนี่ยก็คือไม่ต้องพักฟื้น ไม่ต้องมีdowntime นะครับ คือหน้าเราก็จะไม่มีรอยไม่มีอะไรให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็เราจะพบว่าผลค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ แล้วก็การรักษาเนี่ยก็คือทำเพียงปีละครั้งนะครับ แล้วก็ได้ผลดีโดยจนแบบเริ่มเป็นกระแสว่าใครหลาย ๆ คนเริ่มพูดถึงกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่contact ข้างล่างนะครับ ที่ BS Clinic Town in Town ครับ